ข้อแรกก็คือ
เปรี้ยวไม่อยู่
ภิกษุใด เจตนาทำสุขข้องกับความฝันอยู่ ยังถือว่าได้รับวิบากตัวนี้อยู่ กรรมมันมีละเอียดมีหยาบมีปานกลางนะ เห็นไหมแต่ถ้ายังคล้องอยู่เราต้องรีบเอาออกถึงแม้เราจะยอมรับไม่ยอมรับมันก็ส่งผล นะ นี่แหละคือตัวที่มันละเอียดเข้าไป แม้แต่คิดเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องกรรมมันก็เป็นอาบัติแล้ว ถ้าอาบัติตัวละเอียดนะ พระอรหันต์ถึงท่านถึงไม่มีอาบัติไง
แล้วพอ พี่เล็กไปต้องกายชาย
อืม
กรรมมันเลยสมบูรณ์
อืม
วิบากย่อมเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
ใช่แต่ใช่แต่มันยังไม่ถึงกับปาราชิก
มันไม่ถึงกับปาราชิก
มันยังไม่ถึงกับปาราชิก
มันแค่สังฆาทิเสส
มันไม่ยังไม่ถึงกับปาราชิก
แค่สังฆาทิเสส
ครับคือใช่ครับที่ผมถามเนี่ย
แต่ถ้าชายกับ มันก็ปรับอาบัติได้ยากมาก เรื่องสังฆาทิเสสนะ แต่ถ้า สุกะมันเคลื่อนเนี่ยยังไงก็ต้อง
อืม
สังฆาทิเสสอยู่แล้วเพราะสุกะมันเคลื่อนถึงแม้จะ
ใช่
แต่ต้องกายชายแล้ว
สุกะไม่เคลื่อน
เพราะเรา สุกะมันเคลื่อนเนี่ยสมมติว่าสุกะเคลื่อนว่ามันเป็นสังฆาทิเสสขึ้นมาทันที
อืม